ไหนน้องนุช bye bye ก่อน bye bye สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ นุชจะมาโชว์อะไรวันนี้ ลอยตัวนะ โอเคไหมนุชทำได้ไหมครับ อ่ะ เดี๋ยวเป็นปลาดาวก่อนนะพร้อม ดูสิ เคลียร์ พอครับ เก่งมากอ่ะฮึบ เป่าแล้วสูตรใหม่ เก่งมาก เป่าแล้วสูตรใหม่เร็ว โอเคโอเคครับ เก่งมากเลยแม้โดนน้ำก็ไม่เป็นไรนะรุ่นนี้อ่ะ ลูกบอลฮึบ เดี๋ยวดูดิกิ้งได้ไหมลูกบอลลูกนี้ก้มไปก้มไป หัวก้ม เอ้ย เอาพอ ลูกบอลต้องก้มหน้ามากกว่านี้อีกนะ พร้อมฮึบ เอาเป็นลูกบอลเลย โอเค อ่ะ เดี๋ยว เป็นอะไร จะเป็นอะไรอีกเป็นปลาเข็มได้ไหม ได้ไหมอ่ะพร้อม อ่ะเตรียมตัว อ่ะเดี๋ยวทำปลาเข็มมาหาครู อ่ะพร้อม ปึ๊บมา ขาชิด ขาชิดกัน สวยโอเคพอครับ เดี๋ยวทำมาใหม่เป็นปลาเข็มนะ เอาไปเร็วขึ้นไป เป็นปลาเข็มมาเร็ว
ขึ้นมาเองช่วยตัวเองเนี่ย ขึ้นมาเอง
ปลาเข็มพร้อมปลาเข็มสวยๆนะขาชิดกันออกอึ๊บมา โอเคโอเคครับ เดี๋ยวรอบต่อไปต้องทำท่าอะไรน้องนุช อะไรนะไม่ได้ยินเลย
ปลาเข็มปลาดาว
อ๋อปลาเข็มปลาดาวนะ โอเค พร้อม ฮึบมาเลย โอเคเห็นไหมกลายเป็นปลาดาวแล้วเก่งจังเลย โอเคครับ ไหน bye bye ก่อนเร็ว bye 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 bye